สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส้มตอบกลับพิมรี่พายจากกรณีดราม่าพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังโชว์หลักฐานโต้กลับคุณส้มป่วยติดเตียงโรคกล้ามเนื้อสลายขาไม่มีแรงซึ่งมีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์ต้องเลี้ยงลูกสามคนสำหรับเรื่องนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกห้าที่ห้องพักซอยรังสิตนครนายกสองตำบลประชาธิปัตย์จังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นของนางสาวกันทิมาหรือคุณส้มอายุสามสิบแปดปีเปิดใจกับผู้สื่อข่าวถึงกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นหลังพิมรี่พายออกมาชี้แจงโดยนางสาวกันที่มากล่าวว่าตนไม่เคยปฏิเสธการรักษาเลยตั้งแต่แรกเพราะอยากหายอยู่แล้ววันที่หมอมารักษาที่บ้านก็นำแผ่นแม่เหล็กมาแปะที่ตัวครั้งละสิบห้านาทีพอทำเสร็จหมอก็กลับตนสงสัยว่าทำไมหมอไม่เห็นนำใบรักษาที่ส่งให้คุณพิมรี่พายมาให้เซ็นบ้างบางครั้งหมอมาหาที่บ้านบอกว่าตัวร้อนทำไม่ได้แม่ของตนก็สงสัยเลยว่าแค่ตัวร้อนทำไมหมอถึงแปะไม่ได้แต่หมอยืนยันว่าทำไม่ได้เพราะจะส่งผลต่อร่างกายในบางครั้งหมอก็ทักมาบอกว่าไม่ว่างมาที่บ้านไม่ได้แต่เวลาที่มาที่บ้านก็จะขอถ่ายรูปทุกครั้งมาแล้วไม่ทำก็ขอถ่ายรูปเพื่อส่งให้พิมรี่พายที่ผ่านมาตลอดการรักษาพิมรี่พายไม่ได้มาเลยแต่ได้รับรายงานทั้งรูปทั้งเอกสารจากหมอทั้งหมดฝ่ายเดียวอยากให้พิมรี่พายมาคุยกับตนบ้างนางสาวกันที่มากล่าวว่าเมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาตนอาการกำเริบเข้าโรงพยาบาลเพราะในช่วงที่หมอมารักษาให้หยุดกินยาตนก็เชื่อแต่โรคที่เป็นอยู่ต้องกินยาจนอาการแย่ซึ่งโรงพยาบาลส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลปทุมธานีเพราะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่แต่หมอที่รักษาไม่ใช่หมอของโรงพยาบาลประชาธิปัตย์อยากให้โซเชียลเข้าใจเพราะตนโดนโจมตีว่าทำไมหยุดการรักษาซึ่งตนไม่เคยปฏิเสธการรักษาคนนอนป่วยติดเตียงก็อยากหายไม่มีใครอยากก่อคนอื่นแบบนี้นางสาวกันที่มากล่าวว่าแล้วเวลาตนโพสต์ขายของก็มีดราม่าว่าเป็นขอทานออนไลน์เป็นโจรเป็นมิจฉาชีพตนอยากถามว่าขายของผิดตรงไหนส่วนที่ตนโพสต์เลขบัญชีใน เฟซบุ๊ก เปิดบริจาคแต่ละครั้งที่ไปหาหมอเพื่อให้พี่น้องหรือเพื่อนๆที่รู้จักเห็นเพราะเขายินดีที่จะช่วยส่วนคนอื่นที่โอนเข้ามาตนไม่ได้ไปจี้บังคับใครเป็นเพราะเขาอยากจะให้เองนางสาวกันที่มากล่าวว่าส่วนเรื่องของใช้ที่ตนออกมาพูดไม่ได้ว่าพิมรี่พายว่าเป็นคนเอาไปแต่วันนั้นทีมงานมาเก็บของก็ไล่แม่ตนออกจากห้องมาให้เลือกของส่วนพิมรี่พายพาตนไปหาหมอคนที่ด่าว่าตนเนรคุณอยากถามว่าเนรคุณตรงไหนตนไม่อยากเรียกร้องอะไรจากคนที่มาช่วยแน่นอนแต่อยากได้ของคืนมีทั้งของใช้ในบ้านเสื้อผ้าที่เอาไว้ขายรวมแล้วอาจจะเกิน สามหมื่น บาทตนอยากถามว่าถ้าเป็นคุณอยากได้ของคืนหรือไม่และขอยืนยันว่าตนกับแม่ไม่เคยพูดว่าตั้งแต่พิมรี่พายเข้ามายอดบริจาคน้อยลงตอนนี้ทัวร์มาลงรู้สึกเสียใจ ฉันก็ป่วยอยู่แล้วไม่ได้แกล้งป่วย บางครั้งคนก็โทรมาแกล้งสำหรับคนที่เข้ามาด่าแช่งไม่อยากจะบอกอะไรเพราะคนพวกนี้ไร้สาระถ้ามีสมองคงไม่ด่าคนอื่นแบบนี้ลองให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวแล้วจะรู้สึกนางสาวกันที่มากล่าวว่าตนเข้าใจว่าพิมรี่พายต้องเชื่อลูกน้องมากกว่าแต่อยากให้คิดอีกด้านหนึ่งตนเป็นคนป่วยถ้าออกมาโกหกก็คงไม่ใช่เรื่องตนไม่ได้อยากให้พิมรี่พายเสียหายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ